ถัดมาต้อกระจกเมื่อกี้ผ่านไปสองต้อแล้ว ต้อเมื่อกี้มันเกิดจากเนื้อเยื่อเอ้ยโทษ ต้อลมต้อเนื้อเกิดจากเนื้อเยื่อผิวข้างนอกแต่ต้อกระจกเนี่ยเรียกว่า cataract เนี่ยอันนี้ฮิตนะแล้วเป็นกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเกิดจากเสื่อมของเลนตาเลนตามันจะอยู่ลึกลงไปข้างในอีกนะครับเป็นเหมือนตัวรวมแสงเพื่อให้แสงตกกระทบแล้วไปรวมที่จอประสาทตาเอาดูเอาง่ายๆคือเนื้อเยื่อข้างนอกเนาะ ก็คือตัวเนื้อเยื่อข้างนอก แล้วมามีเลนแล้วก็มีจอมีสามชั้นอ่ะเหมือนถ้าเป็นเค้กก็มีสาม layer มีสามชั้นเนื้อเยื่อข้างนอกต้อเนื้อต้อลมอยู่ข้างนอก เลนเลนตาถ้าโรคที่เกิดเลนตาคือต้อกระจกแล้วก็มีจอประสาทตาอีกทีหนึ่งนะครับอ่าสามส่วนเนี่ยเป็นโรคได้ทั้งสามจุดเลยนะครับ อาการเสื่อมของเลนตาเนี่ยทำให้ตาบอดได้ทีเดียวเพราะเลนตาไม่มี เรียกว่าไม่มี ร่างกายไม่สามารถสร้างเลนตาใหม่เองได้นะครับ ถ้ามีปัญหาคืออาจจะต้องเปลี่ยนเลนตานะครับซึ่งก็เป็นของที่ผลิตเนาะนะครับไม่ได้จากธรรมชาตินะครับหรือที่ มีการถ่ายเปลี่ยนอวัยวะ เวลาคนที่เขาเรียกว่าบริจาคดวงตาเนี่ยเขาไม่ได้เอาลูกตามาควักเราแล้วก็ยัดเข้าไปนะ อ่าเขาเปลี่ยนตรงเลนเลนตรงนี้แหละอ่าเลนตาเนี่ยเวลาเขาตาบอดมีปัญหาเรื่องดวงตาเนี่ยหรือเขาเป็นต้อกระจกหนักนะครับ แล้วเขามีผู้บริจาคดวงตานะครับเขาก็จะไปคว้าเอาเนื้อเยื่อออกแล้วก็เอาเลนตาออกแล้วก็เอาเลนตาของคนอื่นมาใส่นะครับไม่ได้เอาลูกตามายัดนะครับแบบในหนังอะไรบางทีมันจะมีหนังบางเรื่องนะเคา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 ะก็ยัดเข้าไปเนี่ยอันนั้นโกหกนะครับทำไม่ได้นะครับอ่าต้อกระจกหรือ cataract เนี่ยเป็นภาวะโรคความเสื่อมดวงตาที่ฮิตที่สุดเพราะเกิดจากเทคโนโลยีนะครับแล้วเกิดแสงสีฟ้านะครับ เนี่ยเดิมใสเกิดความขุ่นนะครับเพราะมันโดนเผาไหม้นึกภาพนะครับเหมือนหลอดไฟที่เราใช้นานๆจากใสๆมันก็จะเริ่มมัวๆนะครับแล้วก็เกิดความขุ่นนะครับแสงผ่านได้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดเป็น เก้าสิบ แปดสิบ ยี่สิบ สุดท้ายเหลือต่ำกว่า ห้าสิบ ครับ จึงทำให้ที่ปกติใสนะครับสวยงามแบบนี้กลายเป็นขุ่นนะครับเมื่อเกิดความขุ่นนะครับแสงก็เข้ามาไม่เต็มร้อยภาพที่เราได้ที่มองเห็นก็ไม่เต็มร้อย นี่ดูภาพนะครับเหมือนเราใครที่เคยอาบน้ำแล้วมันเราอาบน้ำร้อนอาบน้ำอุ่นแล้วแล้วก็มันจะมีฝ้าขึ้นที่กระจกเคยเห็นไหมแล้วเราก็เดินไปปุ๊บแล้วก็จะดูหน้าตัวเอง ไม่เห็นแล้วทำไงเอามือลูบเอามือลูบปัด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 แบบนั้นเลยอ่าก็คือตามันจะมัวจนมองไม่เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยตาปกติที่เห็นชัดๆก็จะเริ่มมัวนะถ้าเป็นต้อกระจกนะครับหรือ cataract นะครับและยิ่งเปอร์เซ็นต์ที่เป็นมากเรื่อยๆก็จะยิ่งทำให้มัวจนกระทั่งแบบมองไม่เห็นเลยนะครับผมตามัวลงนะครับโดยไม่เจ็บเพราะเลนตาไม่มีเส้นประสาท เวลาที่ตาเลนตามันเสื่อมอ่ะไม่ไม่เจ็บนะครับ อ่าถ้าเกิดว่ามันจะเห็นไม่ชัดนะครับแล้วก็ สู้แสงลำบากนะครับแล้วก็จะเริ่มแบบตาหยีๆอ่ะตาหยีๆนะครับเวลาคนที่ เป็นคนที่เรียกว่ามีภาวะเรื่องอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ตาหยีนะฮะถึงจะแบบเฮ้ยมันจะชัดไหมนะปรับสายตานะครับตอนเห็นกลางคืนก็จะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันมัน เอ่อมันเกิดปัญหาเรื่องของการส่งผ่านแสงนะครับ เห็นสองภาพในตาข้างเดียวก็มีนะครับคือเลนตามันผิดปกติถึงขั้นหนักเอ่อนั้นก็มีเหมือนกันครับแล้วก็สีจางลงนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องต้อกระจกนะครับ การันตีเลยหกสิบปีจะเริ่มมีนะใครที่ที่มีคนในครอบครัวในตระกูลที่เป็นต้อกระจกที่เคยเห็นมีไหมครับ ใครเป็นเลย
ต้อกระจกคืออะไรที่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเลน
ต้องเปลี่ยนเลนตา
พี่จงไง
ต้อกระจกต้องเปลี่ยนเลน
อ๋อพี่จงพี่จงฮะใครแม่
พี่จง เปลี่ยนไปแล้วสองข้าง
แม่ผม
อ่าแม่เนาะแม่อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบหก
เปลี่ยนตอนอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่า
อ่าไปเจ็ดสิบของเอมีใครครับ
ยกผิด
ฮะ
ยกผิด ยกผิด ยังไม่ถึงขนาดเปลี่ยนเลน
อ๋อเป็นอะไร
แม่แม่เฉยๆแม่เป็น แต่ไม่ใช่เปลี่ยนเลน
อ๋อแบบต้อเริ่มมา
พ่อเคยลอก
อ๋อลอก
อ๋อพ่อเคยลอกค่ะ
อ๋ออ๋อลอกเนาะของพี่จงนี่เปลี่ยนเลนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะสองข้าง
อ๋อตอนนี้เห็นชัดเลย
ไม่
อ๋อไม่ไม่ชัด
เปลี่ยนแล้วก็ใช้ไปดีด้วย
ก็อืมใช่
จริงเหรอ ขนาดหมอมือหนึ่งเลยของรามาเนี่ย
เพราะเพราะว่าอย่าลืมครับว่าเลนเนี่ยเอ่อเลนถึงมันจะเปลี่ยนแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันก็มีเรื่องจอประสาทตามีเรื่องของเนื้อเยื่อไอ้โทษเนื้อ เนื้อเยื่อ <laughs> ตัวเนื้อเยื่อของมนุษย์เราเนี่ยมันมันไม่มันอาจจะไม่สมบูรณ์เลยเพราะอายุเยอะนะครับก็จะไม่ชัดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
มีมีรุ่นพี่เขา มองไม่ออกเลยว่าว่าเขาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นต้อเนื้อไม่ได้เป็นต้อกระจกเนี่ยตาเหมือนปกติแต่เขามองไม่เห็น
ตาบอดแล้ว
เขาบอกว่าเป็นจอประสาทตาเสื่อม
อ่าเดี๋ยวไปดูโรคถัดไปครับอันนี้อ่าสมมติเลนตาเราดีมากเลย ต้อก็ไม่ได้เป็นไม่ได้บังเลยแต่เป็น layer ที่สามหรือชั้นที่สามที่จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยแล้วมันจะเอาอะไรไปส่งภาพให้สมองนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นโรคอีกโรคหนึ่งนะครับอ่ะเราเป็นต้อกระจกนะครับก็เนี่ยมองเห็นตา เนี่ยตาปกติจะเป็นอย่างนี้อัตราไม่ปกติมันจะมีกับแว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 บนะครับมั่วไปหมดนะครับอันนี้เป็นคนต้อกระจกนะครับไม่ชัดนะครับก็เป็นภาวะแล้วก็จำลองมานะครับใส่ต้อกระจกนะครับให้เดาเป็นอะไรบ้างครับ เกิดจากอะไรครับ
แผล
อันหนึ่งก็เรื่องความเสื่อมอายุนะครับแล้วก็เนี่ยแหละจากแสงอันนี้มีถ้าเกิดอายุน้อยติดเชื้อ ติดเชื้อคือทำให้เลนตามัน เสียหรือเรียกว่า malfunction คือทำงานไม่ปกตินะครับคือมันเสียไปเลยนะครับเขาบอกแล้วว่าเลนตาเป็นอวัยวะที่ไม่สามารถที่จะเรียกว่าสร้างใหม่เองได้นะครับ ต้องมีทางเดียวคือล่อง เขาเรียกว่ารับเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะครับ ถ้าเกิดเป็นตอนเด็กแล้วตามีปัญหาก็เป็นต้อก็มีโอกาสอย่างนี้เป็นเบาหวานครับ โรคเบาหวานมันเกิดให้ความเสื่อมมันเป็นโรคเบาหวานคือโรคความเสื่อมของหลอดเลือดทั้งร่างกาย และถ้าเกิดว่าดวงตาเราหลอดเลือดมันตีบมันตันมันเลือดไหลเวียนไม่ดีแล้วไปที่เลนตามันไม่ได้เลี้ยงนานๆเป็นไงครับเลนตาก็เสียหายครับถ้าเลนตาไม่ได้ดูไม่ได้ได้เลือดเลี้ยงมันจะเสียหายแล้วก็เป็นโรคต้อกระจกได้คือมันเริ่มไม่ใสคือไม่ซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ อุบัติเหตุก็เกี่ยวการใช้ยาสเตียรอยด์บางประเภทแล้วก็พวกกลุ่มสูบบุหรี่ติดสุราดื่มสุราก็ก่อให้เกิดกระตุ้นเป็นต้อกระจกได้นะครับแล้วก็การใช้จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าก็การใช้งานด้วยนะครับถ้าใช้งานดวงตามากๆกับแสงสีฟ้านะครับก็มีโอกาสทำให้เลนตามีความเสียหายได้ด้วยนะครับ อ่าเนี่ยแสงแดดนะครับรังสีอันนี้เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นปัญหายุคนี้เลยนะครับแล้วก็อัตราคนที่เป็นต้อกระจกนี้เป็นดูโรงพยาบาลได้สายตานะครับผมเคยไปที่จสุรัตนินเนาะ เอ่อตอนนั้นผมมีปัญหาเรื่องเคืองตาปวดตาโดยไม่รู้สาเหตุเนาะก็เลยแบบอยากจะเลือกคุณหมอที่ดีที่สุดในประเทศไทยได้ชื่อเสียงเรียงนามที่นี่ดีที่สุดเลยก็ไปครับไปตรวจแบบผมมีปัญหาปวดตาพอไปถึงปุ๊บบอก ต้องนัดอีกสามวันครับ คือไปแล้วนะครับไปถึงแล้วบอกคิวยาวเลยค่ะ เนี่ยมาจองเนี่ยคิวยาวเอ่ออีกสามวันถึงได้มาโอ้โหโอ้โห นี่ถ้านี่ยังดีนะโรคตามันไม่ได้เป็นแบบเร่งด่วนเนาะถ้าเป็นไส้ติ่งก็คงแตกในสามวันนะฮะคือโรคตามันไม่เร่งด่วนเนาะแต่คนเป็นกันเยอะมากเลย แล้วไปที่นั่นน่ะหมอเยอะเลยนะครับมีห้องตรวจเพียบเลยนะครับหมอเยอะเลยแต่ต้อง ต้องจองล่วงหน้าสามวันนะครับพอไปปุ๊บก็ตรวจเขาก็ตรวจเราแป๊บๆอ่ะสุดท้ายใช้สายตาเยอะเกิน <laughs> เขาก็เลยสอนมาเออให้สอนวิธีนะครับในการเรียกว่าบริหารสายตาในการเรียกว่าจ้องที่นิ้วนะครับแล้วก็เอาเข้าช้าๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยประมาณสัก วันหนึ่งประมาณสิบยี่สิบครั้งเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสอนวิธีการทุกคนทำกันหมดเลย <laughs> ทุกคนตาเหล่กันหมดเลยก็คือเราเราทำแบบนี้เหล่ตาจนมาถึงเข้าถึงจุดที่ไม่ไหวสุดๆแล้วนะครับแล้วเราค่อยดันออกไปช้าๆเนี่ยช่วงแรกผมทำตอนที่ปวดตานะน้ำตาไหลพรากทั้งที่แค่ทำเนี่ยแล้วตามันไหลเองมันปวดจนแต่พอทำปุ๊บเฮ้ยมันเหมือนเหมือนเหมือนคนที่มันเหมือนโดนนวด เหมือนได้การปลดปล่อยอ่ะเหมือนได้การสมมติว่าเราปวดหลังก็ได้นวดหลังอะไรนะครับ
ไอเส้น
เออมันมันมันคลายเส้นยังไงไม่รู้อะพอทำปุ๊บตามันปลดล็อกเลยนะครับ
กลับไม่ได้
อ่าเดี๋ยว
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้เลยครับนั่นเขาจะตาเหล่ เออทำทำดีๆนะครับเดี๋ยวตากลับไป
ทำเป็นคนจะกลับไม่ได้
เออเดี๋ยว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 สอนเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆนะ นะครับเดี๋ยวจบโลกก่อนนะเดี๋ยวมาสอนด้วยครับ อ่ะ การรักษาก็ต้อกระจกก็คือมีทางเดียวคือผ่าตัดเปลี่ยนเลนเท่านั้นเองครับก็จบเลยครับแต่อันหนึ่งก็เป็นแสนนะครับ <laughs> อ่าอันนี้คือเป็นเป็นของเรียกว่าอยู่ในยุคนี้นะฮะแต่ถ้าเรารับการบริจาคจากผู้ที่ใจบุญนะครับหรือเขาเรียกว่าภาวะสมองตายหรืออะไรแบบเนี้ยก็ต้องรอนิดนึงนะครับอ่าดังนั้นคนที่บางคนตาบอดนะครับจากต้อกระจกหรือว่าแล้วมองไม่เห็นเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนเลนนะครับ อ่ะนี่ก็คือเนี่ยเวลาเทคโนโลยีในการผ่าตัดอยู่นี้ก็ดีขึ้นนะครับก็ แต่ว่า <coughs> ต้อกระจกเนี่ยต้องระวังนะครับผ่าตัดแล้วเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นได้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นมากๆก็ยังหายได้แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้ไอ้พวก เนื้อเยื่อต่างๆที่อยู่รอบนอกก็อาจจะเสียหายจนบางทีผ่าแล้วไม่กลับมาก็เบ้าเป็นไปได้เมื่ออายุมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ กลุ่มโดยที่จะมีภาวะแทรกซ้อนแล้วต้อกระจกไม่ค่อยหายนะครับคือโรคอะไรรู้ไหม เบาหวานถูกต้องนะดังนั้นเนี่ยรักษาเบาหวานด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยต้อกระจกก็จะเป็นโรคอะไรว่าเบาหวานขึ้นตาเคยได้ยินใช่ไหมครับเบาหวานขึ้นตาจริงๆมันก็คือภาวะหนึ่งที่เกิดความเสื่อมอวัยวะหนึ่งนั่นเองนะครับก็มาทำให้เป็นต้อกระจก
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.